สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม The Cook กันนะครับ โอเคครับในวันนี้เราจะมาเป็นพ่อครัวหนึ่งวันนะครับ โอเค มา เราทำการหยิบกล้วย เอ่อ ส้ม เอ่อ สตรอเบอรี่ แอปเปิล เขาต้องการสลัดนะ โอเค ทำการหั่นฉับฉับฉับ ฉับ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  สตรอเบอรี่เหม็นหั่นเลย เออเนี่ย หั่นหั่น หั่นนี้ เออ หั่น เอาหั่นสิ เออ นี่ตรงนี้ เออ หั่นให้มันละเอียด เออ สวย เอาใส่จานให้เขา เดี๋ยวเติมให้ อันนี้เป็นซอส แล้วก็เดี๋ยวเติมพริกไทยให้ด้วย มันใช่พริกไทยปะเนี่ย ไม่น่าใช่ อันนี้ อะไรเนี่ย โบ เติมโบ ตลกละ งำงำงำ อืม อร่อยมากเลย ฉันชอบมันมากเลย ขอบคุณครับ สี่สิบบาท โอเค next โอเค มีของขวัญให้เรา ได้แล้ว ได้ผัก โอเค ขอบคุณครับ ต้องการสลัดนะคะ สลัดอีกแล้วเหรอ คนที่แล้วก็สั่งสลัด โอเค เอาแต่เดี๋ยววันนี้จะใส่ผัก ผัก แถมสตรอเบอรี่ แล้วก็แอปเปิ้ล ก็ส้ม โอเค แล้วก็หั่น ฉับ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  หั่น โอเค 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 ขนาดนั้น โอเค ดีมาก nice โอเค
Oh. Oh no.
เอาล่ะ เดี๋ยวเติมเกลือให้ โอเค เดี๋ยวโรยเกลือนะ ซอล แล้วก็เดี๋ยวมีลูกอมให้ด้วยนี่ เอาลูกอมไปเลย เพิ่มความหวาน แล้วก็โรยโบ โอเค ไหนลองชิมดู ว้าว อร่อยมากเลย เธอทำอาหารเก่งมาก อุ้ย ขอบคุณครับ เนี่ย ตังค์ห้าสิบห้าบาท โอเค Delivery หมอส่งเหรอ มีคนส่ง เอ่อ เครื่องทำน้ำปั่น โอเค อันนี้ ได้ตังค์สี่สิบบาท โอเค ต้องการสมูทตี้ จะเดี๋ยวจัดให้ สมูทตี้ใช่ไหม ส้ม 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 เออ แถมกล้วยให้ด้วย อ่ะ โอเค อะไรเนี่ย โฆษณา โอเค หั่นฉับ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 โอเค เอาละผสมกล้วยกับส้มแอปเปิลมะละกอเอ้ยไม่ใช่มันไม่มีแอปเปิลกับมะละกอไม่มีแต่กล้วยส้มแอปเปิลมะละกอก็เออ เอออ้าว ไม่ดี คุณลูกค้าครับลองชิมหน่อยเออเดี๋ยวปัก ไอ้นี่ให้ นี่ปักล่มให้ อืมอร่อยนะ อืมแต่การปั่นไม่ค่อยดีนะโอเคก็ใช้ได้อยู่นะเอาไปหกสิบเอ็ดบาท thank you ครับ อะไรเนี่ย อะไร